คุณเคยไหม มีเวลาว่างแต่ไม่รู้จะทำอะไร เคยคิดไหมว่าว่างแค่วันเดียวจะไปเที่ยวหรือทำอะไรได้ ไปยุโรปก็ไม่ใช่ถูกๆ จะไปจีนก็ไม่ค่อยปลอดภัย จะไปอเมริกาก็ไม่น่ารอด อ้าวแล้วเราจะเที่ยวที่ไหนดีล่ะ คำตอบของถามข้อนี้นั้นง่ายมาก ทำไมเราไม่เที่ยวในไทยกันล่ะ เราจึงขอนำเสนอแอปพลิเคชัน Vithi TH แอปพลิเคชันที่จะตอบสนองและกระตุ้นความสนใจในการท่องเที่ยวภายในประเทศไทย ถ้าถามว่ามันทำอะไรได้และดียังไง เรามาดูกัน สาเหตุส่วนใหญ่ที่คนไทยไม่ค่อยเห็นการเที่ยวในประเทศไทยเป็นทางเลือกนั่นก็เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรดี หลายคนคิดว่าก็ในเมื่อเราอยู่ไทยตั้งแต่เกิด มันจะยังมีอะไรทำอีกล่ะ ปัญหานี้จะหมดไปเมื่อคุณใช้ Vithi TH เพราะแอปนี้จะบอกถึงกิจกรรมที่คุณอาจคาดไม่ถึงที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณ โดยตัวแอปจะ list กิจกรรมต่างๆของชุมชนรอบๆตัวขึ้นที่คุณได้เลือกสรรตามอัธยาศัย คุณอาจได้พบกิจกรรมที่คุณคงเสียดายว่าทำไมเราไม่รู้ให้เร็วกว่านี้นะ ก็เป็นได้ แล้วมันจะดีกว่าไหม ถ้าเราสามารถส่งเสริมกิจกรรมในชุมชน และมีเป้าหมายให้ทำในเวลาเดียวกัน นี่จึงเป็นที่มาของฟังก์ชัน Treasure Hunt ของเรา โดยฟังก์ชันนี้จะสร้าง mission ให้เราทำซึ่งมีตั้งแต่อัพ story ทำท่าสวัสดีแบบไทยๆลง Instagram ถ่าย story นั่งรถตุ๊กๆ ไปจนถึงเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนและโปรโมทลงโซเชียลมีเดีย โดยหลังจากทำสำเร็จจะมีคะแนนสะสมให้ อ้าว แล้วเอาคะแนนไปทำอะไรได้บ้างล่ะ เราได้แยกการแลกคะแนนออกเป็น 2 ประเภท คือ 1สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติจะเป็นของประเภท OTOP ที่ใช้คะแนนสะสมไม่มาก เนื่องจากพวกเขามีเวลาสะสมได้ไม่นาน 2สำหรับคนในประเทศจะเป็นการสะสมคะแนนตั้งแต่ระยะสั้นถึงระยะยาว โดยรางวัลจะเป็นพวกส่วนลดโรงแรมประจำชุมชน หรือตั๋วโดยสารรถประจำทาง อย่างรถเมล์ รถไฟ หรือเรือ เหตุผลที่เราเลือกของรางวัลอย่างนี้ เนื่องจากว่านอกจากเราจะสร้างแรงกระตุ้นในการสนับสนุนวิถีไทยแล้ว รางวัลต่างๆยังเน้นไปที่สิ่งต่างๆภายในประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นการหมุนเวียนกันภายในวงจรเพื่อสนับสนุนคนไทยด้วยกันด้วย แต่ถ้าจะให้ลองอะไรใหม่ๆ โดยที่ไม่รู้อะไรมาก่อนเลยคงจะแปลกๆใช่ไหมล่ะ เราจึงได้ใส่ฟังก์ชัน experience sharing ลงไปเพื่อให้ผู้ที่เคยได้ลองทำกิจกรรมมาแล้ว ได้แชร์ประสบการณ์และสิ่งที่ได้หรือชอบจากกิจกรรมนั้นทำให้คนที่สนใจแต่ไม่แน่ใจว่ามันเหมาะกับตนเองไหมสามารถที่จะสบายใจได้อีกขั้นหนึ่งปัญหาต่อมาคือคนที่ไม่ใช่คนในพื้นที่หรือนักท่องเที่ยวต่างชาติจะรู้เส้นทางไปได้ยังไง เราคิดไว้ให้คุณหมดแล้วด้วยระบบเส้นทาง transportation ที่จะนำทางไปยังจุดหมายตามการเชื่อมต่อ Google Map จะทำให้การเดินทางไปค้นหาและสัมผัสประสบการณ์ของคุณเป็นเรื่องที่ง่ายอย่างมาก รวมถึงยังมีระบบ News ที่จะคอยบอกข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับทั้งการเดินทางและการแจ้งเตือน เหตุการณ์ที่อาจมีผลกระทบต่อการทำกิจกรรมของคุณทำให้คุณสามารถที่จะเที่ยวได้อย่างไร้ความกังวล แล้วเวลาจ่ายเงินล่ะ จะถูกโกงหรือเปล่า มั่นใจได้เลย เนื่องจากเราจะมีราคากำหนดในการเข้าร่วมกิจกรรม และเราใช้ e-wallet ที่เชื่อมได้กับไม่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคารหรือ PayPal เพื่อความสะดวกของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในการชำระเงิน โดยทั้งหมดที่กล่าวมาสำหรับแอปพลิเคชัน Vithi TH จะทำให้ผู้คนหันมาสนใจ และให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวแบบไทยๆภายใต้วิถีไทยมากขึ้น สุดท้ายนี้เราอยากกล่าวว่าชุมชนวิถีไทยจะเสียใจถ้าไม่ได้ลอง